Easy E-Receipt สองจุดศูนย์ กลับมาแล้วเริ่ม สิบหก มกราคมถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปี หกแปด save ภาษีได้สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท จดไว้แล้วเตรียมตัวไปช้อปปิ้งไม่ให้พลาดสิทธิ์กัน ง่ายๆเลย แค่ซื้อของหรือใช้บริการในประเทศ แล้วขอใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ จะ e-tax invoice หรือ e-receipt ก็ได้ จากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ก็เอาไปลดหย่อนภาษีได้เลย ลดหย่อนภาษีสูงสุด ห้าหมื่น บาท แบ่งเป็นสินค้าและบริการทั่วไป ลดได้สูงสุด สามหมื่น บาท ส่วนสินค้า โอท็อป ที่ลงทะเบียนผ่านกรมพัฒนาชุมชนลดได้อีก สองหมื่น บาท รวมกันแล้วลดได้เต็มๆ สมมติพาครอบครัวไปกินข้าวมื้อใหญ่ฉลองตรุษจีน อาหารครบเครื่องทั้งเป็ดปักกิ่งหมูหันรวมแล้ว สองหมื่น บาท ถ้าได้ใบกำกับภาษีอิเล็กทรอนิกส์ลดหย่อนได้เลยเต็มๆ แต่ถ้าเกิดข้ามไปเดือนกุมภาพาแฟนไปดินเนอร์วันวาเลนไทน์จ่ายไป แปดพัน บาท แล้วดันมีแอลกอฮอล์ร่วมอยู่ในบิลด้วย อันนี้ต้องแยกบิลนะฮะ บิลแรกค่าอาหาร หกพันห้าร้อย บาท ลดหย่อนได้เต็มๆ แต่บิลค่าแอลกอฮอล์อีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันนี้ลดหย่อนไม่ได้นะจ๊ะ แล้วอย่าลืมเช็คกันด้วยว่าร้านไหนออก e-receipt ได้ สินค้าที่ไม่เข้าร่วมโครงการ สุราเบียร์ไวน์อด ยาสูบ อด ซื้อเรือ ซื้อรถยนต์ ซื้อมอไซค์อด น้ำมันหรือก๊าซสำหรับเติมยานพาหนะก็อด ค่าสาธารณูปโภคเช่นค่าน้ำค่าไฟค่าเน็ตค่าแก๊สหุงต้มก็อด เบี้ยประกันวินาศภัยก็อดเหมือนกันนะจ๊ะ จดวันให้แม่น สิบหก มกราคมถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ปี หกแปด ใช้สิทธิ์ให้ทันก่อนหมดเขตนะจ๊ะ